สวัสดีค่ะ ชื่อพิชชานันท์เจริญศิริค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ จบชั้นปวชค่ะ บัญชี ทำงานเป็นแม่ค้าค่ะ ตอนชีวิตในวัยเด็กนะคะ ก็ฐานะยากจนมีพี่น้องสองคนค่ะพ่อแม่ทำอาชีพเกษตรกรค่ะทำนา ก็ทำนาทำไร่ทำทุกอย่างปกติเลยค่ะ ก็ก็ตื่นเช้ามาก็ ทำออกไปทำนา ก็ทำไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยทุกอย่าง ที่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งได้ทำ ไม่มีเวลาเล่นตั้งแต่โตมาก็คือ ไปไปแต่นาตลอดเลยค่ะ คือถ้าคนอื่นเขาจะจะมีเวลาดูหนังเงี้ยหนูจะไม่ได้ดู คือตื่นเช้าก็ไป ไปอย่างเดียวเลย เหนื่อยเหนื่อยค่ะ น้อยใจตลอด เพราะว่าบางทีเราอยากอยากดูหนังอะค่ะ คือมันจะมีช่วงชีวิตวัยเด็กเนาะมันไม่มีที่บ้านหนูจะไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีเครื่องใช้อะไรพวกเนี้ย ก็คืออยากดูก็ต้องไปขอคนอื่นดู โอกาสในการเรียนหนูได้เรียนเท่าคนอื่นค่ะพ่อแม่จะสนับสนุนในการเรียนแต่ก็ต้องกลับมาทำงาน จะมีช่วงหนึ่งที่พอจบมสามหนูหนูจะเข้าไปเรียนในในเมืองอะค่ะเข้าไปเรียนปวช นั่นแหละแต่ว่าทุกทุกเย็นวันศุกร์หนูต้องรีบกลับ นั่งนั่งรถอ่ะรถตู้อะค่ะกลับมาจากสุรินทร์มาที่กาบเชิง เพื่อที่จะกลับมาช่วยพ่อแม่รับจ้างเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นกลับไปเรียน อีกห้าวันนะคะจะทำอย่างนี้อยู่ตลอดจนจบจนจบปวชค่ะ
เป็นการหาเงินอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
อืม
คือแม่ก็จะช่วยช่วยด้วยแต่หนูก็ต้องช่วยแม่ด้วย เพราะว่าช่วงนั้นหนูจะได้เงิน ประมาณอาทิตย์ละห้าร้อยบาทไปคือต้องอยู่อย่างนั้นห้าร้อยบาท แล้วไปอยู่ในตัวอำเภอในตัวเมืองเลยนะคะ กินข้าวกับไข่ค่ะ คือต้องซื้อไข่มาม่าชีวิตอยู่วนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เอาข้าวสาร เราเราสีจากที่บ้านไป แล้วก็หุงกินอยู่อย่างเงี้ยลำบากมาก คิดค่ะ คือหนูหนูจะเป็นเด็กที่ ทำทุกอย่างช่วยพ่อแม่ค่ะคือคือทำงานทุกอย่างที่พ่อแม่ทำ อย่างพ่อหนูจะ มีอาชีพเผาถ่าน แล้วก็ตัดไม้อะค่ะตัดพวกไม้ยูคาอะไรพวกนี้คือคือทุกเสาร์อาทิตย์หนูจะไม่เคยได้หยุดหนูจะได้ช่วยพ่ออยู่ตลอด รับจ้างหมายถึงว่าต้องออกไปออย่างเช่นถ้ามีคนมาจ้างปลูกอ้อย ก็ต้องไปปลูกอ้อย เกี่ยวข้าวดำนา คือมันจะมีช่วงช่วงที่เขาจะเอารถนะคะมารับมารับที่หมู่บ้าน วันละสองร้อยวันละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่ที่เขากำหนดมาเราก็ต้องรีบตื่นเช้าอย่างเรากลับมาวันศุกร์ปุ๊บพอวันเสาร์เช้าเราต้องรีบตื่นขึ้นมาหุงข้าวเพื่อที่จะห่อข้าวแล้วก็ไปขึ้นรถ ที่เขาจะเอารถมารับนะคะคนงานไปไปตามหมู่บ้านแล้วก็ไปดำนาเกี่ยวข้าวหรืออะไรเมื่อก่อนเขาจะไม่มีรถ ค่ะสมัยนั้นจะไม่มีรถ ตั้งตั้งแต่เด็กจน จนจบปวชค่ะใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นก็คือพอเราเริ่มรับจ้างได้เราก็ทำเลย มันจะเป็นพวกดำนา ดำนาเกี่ยวข้าวเพราะว่าเราต้องทำตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นแต่มัน มันก็สู้ได้เพราะว่าเราอยากได้เงินไปเรียน คือหนูโชคดีค่ะที่ตอนนั้นมหาลัยที่หนูเรียนเขารับเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปคือเรียนฟรี ทุกเทอมหนูไม่ได้เสียค่าเทอมแต่หนูเรียนเรียนโรงเรียนเอกชน ของในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่าเทอมก็ตอนนั้นแพงแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันแพงแต่พอจบมาถึงรู้ว่าหนูได้เรียนตอนที่ ไม่ได้เสียค่าเทอม ได้ไปทำงานค่ะก็คือเราไม่ได้เรียนต่อตอนแรกตั้งใจจะเรียนต่อปวส แล้วทีนี้ แม่ไม่มีเงิน แม่เคยแม่บอกว่าให้พักเรียนไปก่อนหนึ่งปีแต่ว่าเราเนี่ย ก็อยากเรียนแต่ด้วยความตอนนั้นเรามีแฟนด้วยแล้วทีนี้ พอจบปวชเราก็มีแฟนเราก็แต่งงานเราก็เลยไม่ได้เรียนแล้วก็มีลูก ยังทำงานเหมือนเดิมไม่ได้พัก ทำงานก็คือตอนนั้นหนูจะได้ไปทำงานที่บริษัท ในสุรินทร์นะคะเป็นบริษัทอีซูซุ เป็นทำงานเกี่ยวกับพนักงานบัญชี ค่ะเงินเดือนเริ่มที่ เก้าพัน ตอนนั้น แต่มันก็ยังไม่พอใช้ แต่ก็ก็ก็ยังทำอยู่เพราะว่ามันคืองานประจำ ที่มีรายได้ช่วยจุนเจือครอบครัวแต่ก็คือตอนนั้นชีวิตมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นค่ะ มันก็ยังเรียกว่าขัดสนอยู่ มีขายออนไลน์ ขายออนไลน์อยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนั้น ขายได้นิดหน่อยแต่ก็ยังขายอยู่แล้วทีนี้ มันมันก็ยังไม่พอใช้ค่ะ หนูก็เลยลาออกจากงาน แล้วก็มาที่กรุงเทพ ลำบากมากค่ะเพราะว่าเริ่มเริ่มมาทำอาชีพขาขายใช่ไหมคะ ขายตอนขายของตอนเย็นทุกวัน ฝนตกทุกวันเลยค่ะยืนเกาะร่มยืนเกาะเต็นท์ ทุกวันเลย ก็มีบ้างค่ะแต่ก็ยังสู้อยู่เพราะว่าเรามีลูก อ่าก็ยังเป็นแม่ค้าอยู่ค่ะขายของขายของเหมือนเดิมตามตลาดนัด ส่วนใหญ่จะกลับช่วงเทศกาลแต่ว่า คือพอหนูมาเป็นแม่ค้าแล้วหนูมีเวลาที่จะพอได้กลับแต่ว่าตลาดที่หนูขายมันมันก็กลับไม่ได้เนาะ บางทีอ่ะเราเราต้องจองตลาดล่วงหน้าอย่างเงี้ย เราก็กลับบางทีก็กลับไม่ได้ ถึงจะเป็นอาชีพอิสระแต่ว่าก็ก็ยังกลับไม่ได้ เพราะว่าเราจ่ายค่าที่ค่าอะไรไว้แล้วอย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ เพราะว่า มันพอถ้าเราย้อนกลับไปตรงนั้น เราคิดว่ามันมันลำบากนะแต่มันทำให้เราเข้มแข็ง ทำให้เราสู้ สู้จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ คือตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว ก็แค่ก็แค่อยากมี อยากมีแค่พออยู่พอกินแค่นั้นค่ะ ไม่ไม่ได้อยากได้อะไรมาก คือพอฟังแล้ว เหมือนมีพี่มีพี่สาวอีกคนนึงอะค่ะมาปลอบใจเราเวลาเราทำงานเหนื่อยๆคือเหมือนเราเราเป็นคนไม่มีพี่อะค่ะเหมือนมีพี่เขามาเป็นพี่เราอีกคนนึง คือคือถ้าถ้าเราเครียดเราเหนื่อยอะไรมาเจอปัญหาอะไรมาแค่มาเปิดเพลงพี่เขาฟัง เราก็ เราก็กลับไปทำงานได้ สาวนาพเนจรค่ะมันเหมือนชีวิตเราเข้ามากรุงเทพแบบไม่มีอะไรเลยเข้ามาแบบว่า คือ เรียกว่ายังไงอะเหมือนเรามาสู้ดาบหน้าค่ะเราไม่รู้ว่าเราเข้ามาครั้งนี้เราจะได้จะได้อะไร จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า การที่เราเลือกออกจากงานประจำมามาเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ย แต่แต่เราก็อยากลอง อยากทำ อยากจะบอกพี่ต่ายว่าขอบคุณขอบคุณค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูสู้ สู้แบบ สู้ในทุกวันคือบางทีหนูเจอพี่เขาแล้วหนูจะหลบเขาตลอดเพราะหนูอาย ถ่ายมีถ่ายค่ะแต่ส่วนใหญ่จะหลบ เขินค่ะ ไม่กล้าสู้หน้าแก ชอบพี่เขามาก แต่ไม่กล้าสู้หน้า หลบตลอด